โอเคค่ะ ฟ้อนเลยบอกไว้แต่ละเดี๋ยวไปไว้ <laughs> เสียงปรบมือดังๆแหมแล้วไผ่ปรบถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเจ้า มีข้อมูลฟ้อนเล็บก่อน เอาว่าเอาเลยเนาะ การฟ้อนเล็บที่ทุกท่านได้ชมอยู่ในขณะนี้ เป็นการฟ้อนเล็บของจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าเนอเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างการฟ้อนเล็บเชียงรายกับเชียงใหม่เป็นอย่างไรนะเจ้า เจ้าจางฟ้อนที่ท่านชมตีฟ้อนที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้นะเจ้าเป็นกลุ่มแม่บ้านของ หมู่ที่ห้าบ้านไหลล่องนะเจ้า
มีข้อสังเกตง่ายๆนะครับสำหรับการฟ้อนเล็บเชียงใหม่
เป็นจะได
จังหวะจะเป็นตึงมง
อ๋อ
ตึงมงนี่สังเกตได้นะครับ ตัวโฮมจี้ขี้ข้างผมแห้งๆว่า
แจ๊ะตุ่มมง
<laughs> แจ๊ะตุ่มมง และนอกจากนั้นแล้วนะครับถ้าจะสังเกต การก้าวนะครับ การก้าวก้าวเท้าของช่างฟ้อน ฟ้อนเชียงใหม่เนี่ยจะก้าวเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากการฟ้อนเจียงไฮ้จะก้าวเพียงแค่ห้าก้าวนะครับ
สมัยก่อน สมัยก่อนจะใช้วิธีการเอากล่องใส่ล่อ เจ้ามีกล่องยาว กล่องน้อย แล้วคนตีจะต้องมีความสามารถในการตี คือต้อง รักษาจังหวะ แจ๊ะ เออมีอย่างวะมีอย่างวะ แสะอย่างวะ อ่าปะน้อง ตลบดเออต้องมี แล้วจังฟ้อนเปิดจะฟังจังหวะพอฟังจังหวะปุ๊บเนี่ยคนตีจะต้องเป็นคนมีความสามารถ รักษาระยะให้พอดี
แจ๊ะ
ปรากฏปรากฏว่าลำแกงโห่มดเจ้าโต้ไหนแกงโห่มดยกมือนะเจ้าเนอโอ้ สอง สองโต๊ะตั้งหน้ากับตั้งหลัง แม่ครัวเจ้าเอาแกงโห่มาเสิร์ฟเจ้าเนอเจ้าเนอ ตะกี้เขาบอกว่าไปบอกอย่างตู้โฮมบอกแม่ครัวพุ่นกัน หมอเดพูดรายการอาหารพูดไม่จบ
อ๋อยังไม่จบเมื่อกี้ ตะกี้ตึกแกงโฮนะครับเนาะ นอกจากแกงโฮแล้วก็ยังมีไส้อั่ว คนบ้านเฮาชอบห้องไส้กรอก นะครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอกไส้อั่วหมูนะครับ เมนูที่สี่นะครับที่ได้ แต่งดานะครับต้อนรับกับข้าวแลงของท่านในวันนี้ ประกอบด้วยแกงแคไก่เมืองเนาะน้ำลายปุ๊อมละ
แกงแคไก่เมือง
แกงแคไก่เมือง
แกงแคคือ
แกงแคเนี่ยเป็นแกงตีนำผักพื้นบ้านพื้นเมืองของเขานะครับมาแกงรวมกันนะครับซึ่งหลักๆแล้วก็จะมี
ผัก
ผักแขก
ผักหลายชนิด
เห็ดลม
เจ้า
บอกว่าวันนี้มีก่อนนะนะครับผักหลายชนิดครับที่เป็นพืชบ้านสวนครัว
ถั่ว ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
บะแขว้ง
มะแขวง จะข้านครับอ่า
เจ้าหมูตีมากขมนี่เปิดก็จะใส่บะหอยน้อยจาลงไปตัวเอง
มาหอยหน่อยจ้า โอ้เหมาะครับ
บะฮู้มีก็เจ้า
แกงแคนี่ถือว่าเป็นแกงประจำ เมืองเหนือของเรา
ภาคเหนือเจ้า
ไปทางอื่นแบบนี้นะครับเด้อ แกงแคจะใส่
บอกกำนะเจ้าเนอแกงโห่นะ <laughs> อยู่นั่งกับแม่ของแม่หลวงฮะละ
แกงแคจะใส่ไก่พันล้ำก่อน
<laughs> ฮะ
บลำเนาะ
บอก
ต้องเป็นไก่เมืองต่ออันนะครับ
ต้องไก่ไก่ไทยไก่เมืองเนาะ
แกงแคไก่เมืองเป็นเมนูที่สี่ครับที่ได้เตรียมสำหรับนะครับต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
เจ้า
ติดตามด้วยเมนูที่ห้า น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มผักลวกผักหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นแล้วครับก็ยังมี แอปหมูไม่ใช่แคบหมูเนาะแอปหมูแม่นก็ ไม่ได้หันใน
แอปหมู
แอปฮะ
แคบหมูหรือแอปหมู
แคบหมู <laughs> ตู้โฮมเขียนแอปหมูมา
แคบหมูกับน้ำพริกหนุ่ม
แคบหมูดังขวบนะครับเนาะ
เจ้า ฝากแม่ครัวตัวนะเจ้าเนอะหูซึกจะยกมือฉายไฟหลายจุดแล้วเจ้า ใจเย็นๆบ่ต้องฟังนะเจ้านะยังมีฟ้อนให้ชมแหมชุดหนึ่งก่อนนะเจ้าเนอะ
ติดใจเมนูใดนะครับ
เจ้า
ก็ยกมือบอกแม่ครัวได้นะครับจะได้มาบริการท่านเพิ่มเติมนะครับ
เจ้าตอนนี้จังฟ้อนเข้ากู่แล้วนะเจ้าเนอะ ต้องมีความสามารถในการ ย่อ เพราะว่า ท่านไหนที่หัวเข่าไม่ดีไม่สามารถฟ้อนเล็บได้ กลัวจะได้ขนาดนี้มดยาแก้ปวดไปหลายแผง เจ้า ประเพณีการฟ้อนเล็บนั่นเป็นการฟ้อนเล็บของคนเมืองเหนือนะเจ้า มีการประยุกต์เอาเล็บ ที่ทำจากสังกะสีนะ มาใส่นิ้ว เลยได้ชื่อว่าฟ้อนเล็บ
เคลือบทองนะครับเคลือบทองเหลือง
ค่ะเคลือบทองเหลือง
มันให้ ดูสวยงามนักขึ้นนะครับ
ค่ะ
ผู้อามครับเมนูอาหารยำจีเซี่ยงแต่ไหนตะกี้
เจ้า
รายการที่เจ็ดครับเป็นยำผลไม้รวม
มีผลไม้รวมเปลือกอะ
ยำผลไม้รวมอากับประยุกต์นะครับเนาะที่จะเป็นอาหารที่จะเข้ากับนะครับขันโตกยามแรงวันนี้
เจ้า จริงๆแต่ก่อนบ่มีเนาะ
ครับผม
เจ้า
และสิ่งที่ขาดมาได้กับขันโตกครับมีกับข้าวแล้วเหลืออะไรอย่างครับประเดี๋ยวนี้
เจ้า
ข้าวหนึ่งครับวันนี้
เข้าหนึ่ง
ได้ตระเตรียมให้ แขกผู้มีเกียรตินะครับ
ยกมือฉายไฟนะเจ้าเนอะอยากต้องการอะไรอย่างบอกนะเจ้า
สำหรับเครื่องดื่มนั่นนะครับก็มีบริการท่านด้วยน้ำเปล่าน้ำกระเจี๊ยบน้ำจะไข่และก็น้ำอัญชันนะครับเด้อ
อ๋อ
แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับตัง
เป็นน้ำสมุนไพรนะเจ้าเนาะ
ครับเป็นน้ำสมุนไพรตั้งวัดได้จัดเตรียมไว้ด้านข้างขันโตกนะครับ
กินไปตั้นนะเจ้าบ่อ้วนนะเจ้าเนาะน้ำสมุนไพรเอานี่นะ
ครับผม
มีผลดีต่อสุขภาพนะเจ้า กินไปแล้วบลีดื่มจังพอจังฟ้อนนะเจ้าเนอะตอนนี้จะเข้าวงแล้วเจ้า เจ้าต้องใจความสามารถในการฟ้อนเข้าวงนะเจ้าเนอะถ้าเขาฟ้อนมาได้ก็จะตายแล้วเนาะ อันนี้คือความสามารถของ อ่าแม่เฮียนนมบ้านเฮานะเจ้า <laughs> แล้วก็ ท่านพระครูพิพิธธรรมสาธรของเฮาท่านก็ได้สนับสนุนในเรื่องของของการฟ้อนเล็บมาตลอดเวลานะเจ้า ณครั้งหนึ่งที่วัดป่าแง่เมืองชุมของเฮานี่เคยมีการประกวดฟ้อนเล็บเจ้าของทั้ง ของหมู่บ้านทุกหมู่บ้านมาฟ้อนกันเต็มวัดนี่เจ้า ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านพระครูพิพิธธรรมสาธรของเฮานะเจ้าบ้านเฮาจะห้องตูลุงเดชเนาะเจ้าเนาะแล้วก็เป็นขวัญและกำลังใจของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านตำบลป่าแง่ของเฮาเสมอนะเจ้า ถ้าใครเป็นคนเหนือแต้ๆเนี่ย เมื่อตอนเขาเป็นละอ่อน เขาเคยไปพอเปิ่นฟ้อนเล็บหัดฟ้อนเล็บ สมัยนั่นจะมามีไฟฟ้า สะใจตะเกียงเจ้าพายุ จุดที่บ้านปะหลวงปอแขวน จุดไฟแมงก็มาตอมละอ่อนก็เล่นกันเตียวไปพอหมูนั่นเตียวไปพอหมูนี่เจ้าอันนี้คือวิถีของคนเมืองเฮาเจ้าหมอเด เจ้าตันก็
หมดตามนะครับสมัยนั้นผมน่าจะเป็นละอ่อนน้อยอยู่
โอ้ย เจ้า
เกิดมากับมีไฟฟ้าล่ะ
ฮะเกิดมาไปเจอไฟฟ้าเลยแหละ
<laughs> เป็นคนทันสมัยละอ่อนรุ่นใหม่ครับผมนะ
เจ้า
ก็ถือโอกาสนี้นะครับได้เห็นหูนะครับ
เจ้า
กับหีดห้อยมาเก่ากับคนมาเก่ากับ คุณปีคุณป้าคุณน้าคุณอานะครับ
เจ้า
วันนี้ทันสมัยครับมันมีกล่องยาวมันมีกล่องใหญ่ใช้เครื่องเสียงเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ
เจ้า ก็แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีของหมู่บ้านเฮาตัวเองนะเจ้าที่มีการฟ้อนการรำอย่างนี้การที่จะนัดคนหมู่มากมาเจอกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเจ้า ก็ต้อง ประสานกันอย่างกันแต่เดี๋ยวนี้ดีหน่อยคือมีหลาย มาเนอะอยู่หน้าวัดรอแล้วนะวะ มาเนอะอยู่หนองเจียงใหม่ละ เจ้ามาซ้อมฟ้อนกัน เพื่อได้ให้หมู่เฮาที่นั่งอยู่กินข้าวในขันโตกในวันนี้ได้ชมความสวยงาม ของวัฒนธรรมพื้นเมืองของเฮานะเจ้า จังฟ้อนยิ้มน้อยเนอะ <laughs> ไปไก่นะออกช่องสามกันเนอะ หลังจากแปลขบวนแล้วก็จะมาเข้าเป็นแถวจ้าไปเดี๋ยวนี้กำลังรอดูอยู่ว่าจะเป็นอย่างไร กินข้าวหลังป้อมพอจังฟ้อนเนาะ เจ้าจะท่องกันให้ลูกป้อมกิน กินต้อยกินต้อยเจ้า กองกระซาบได้กินกับข้าวเมืองเป็นอย่างไรพ่องหูนะล้ำก็เจ้า ล้ำก็เจ้า
ลำยกมือ
ล้ำก็ลุกขึ้นมาลำเลย
เออ
โอ้เฮาหาว่าแม่เฮียงนมว่าสาวคนนี้ ลูกศิษย์ลูกหาในนี่พอเอาเนื้อคนใดงามๆคนนั้นน่ะโสด
แต่ว่า
เจ้า
คนหน้าสุดนี่ก็งามนะ
อ่าหน้าสุดนี่งามเสียใจบอกว่าอย่างนี้แล้ว
เออ แม่นอากาศ
ดีเจ้าเห็นความร่วมมือของพี่น้องบ้านเฮานะเจ้ารู้สึกดีอกดีใจนะเจ้าที่ดีใจที่สุดก็คือท่านพระครูเฮานะเจ้าเนาะเปิ้นอยาก ทำแบบนี้มาเมินละ ที่จะย้อนคืนอดีต นะแบบเมืองเมือง นะ อันนั่งคดสวายกินบะล้ำก็เหยียดขาก็ได้นะเจ้าเนอะใจเป็นอย่างนะ
ถ้าจะเมื่อบ่หำน้อยกับปิดไฟตามตะเกียงเนาะ
เจ้า ที่สำคัญก็คือต้องขอขอบพระคุณไปยังแม่ครัวเจ้าหมอเด
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้ซึกว่าจะกลับงานมาหลายวัน
ผู้อยู่เบื้องหลังของความอร่อยนะครับ
เจ้า ขอบคุณตัวนะเจ้าเนอกับข้าวกับป่าที่ส่งที่บ้านครูอันนะเจ้า ทีมงาน ทีมงานจากกองกระสาบจากกรุงเทพมหานครจากปทุมธานีและจากทุกๆที่ที่เดินทางมาเนี่ยรู้สึกประทับใจนะเจ้าเนอแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณแทนทุกท่านตัวนะเจ้า ลืมบอกหมอเดมอย่าง ถ้าสมัยก่อนนี่ก็จะมีกลุ่มหนุ่มสาว กลุ่มหนุ่มสาวจะต้องแปลงขันดอก มีป้าย อ่าใครเป็นกลุ่มหนุ่มสาวต้องมีมาเดินขบวนกับเปิดเนี่ย คนถือป้ายสองคนนอกนั่นจะถือขันดอกอ่า สมัยโคตรแม็กเขาเนี่ย อ่า สมัยก่อน
แสดงว่าผมหนุ่มแต้ๆเลยนะครับเนาะ <laughs> เออดีครับได้จินตนาการไปด้วยครูอำ
ก็สมัยนั้นต้องใจต้องใจล่อ
เออ
อ่าสำหรับขนแล้ว ขนใน กองนะ ขอบคุณเจ้าท่านสทปัญญาดอนมีไพร เสียงปรบมือดังๆให้กับจันทร์ฟ้อนหมู่ที่ห้าบ้านไหลล่องตัวเจ้า
งดงามครับงด